สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้กิติมาสาบานดอนกับพามาเลาะคองัวค่ะ สูงร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณร้อยหกสิบถูกแล้ว
ร้อยหกสิบ โอ้ได้จักปีแล้ว
งัวสาวได้ท้องแล้ว
งัวสาวท้องแล้วมีแล้วบ่
ท้องห้าเดือน
ท้องห้าเดือน สูงร้อยหกสิบ
อ่า
โอ้ ท้องห้าเดือนเพิ่นทับหยังนะ
บ่จักได้เพิ่นเลย
เด้
เออ
แต่ผู้ผู้นั้นทางหูจักดีแม่นบ่
เอออีกคนน่ะฮู้จัก
อีกคนหูจักดีผู้เด้ งัวสาวว่าซั่น เพิ่นได้งัวใหญ่มา สูงร้อยหกสิบ ท้องอันวัดเอาแต่ขามันขึ้นไปแม่นบ่ ไปฮอดนอกเลยแม่นบ่
หมดแล้วข้างหลังวัดข้างหลัง
ทางหลังร้อยหกสิบนะ
งัววัดข้างหลัง
หัวต้องมาทางหลัง เอาหุ่น ท้องห้าเดือน โบสูงเสาโห
เออเอารายละเอียดข่อยบ่นะครับ
สูงใหญ่ หุ่นยาวเขาดี แม่สาว ลูกแรก อันนี้ถ่ายให้ชมหุ่นก่อนนะคะ ดูหุ่นสะโอดสะอง เพราะว่าราคายังบอกว่าได้เปิดจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งก่อน ถ่ายให้ชมหุ่นก่อนค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ให้ชมหุ่นก่อน ก่อนจะเปิดราคานะคะ ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
หกแปดสามสาม
หกแปดสามสาม โทรหาได้ค่ะ โทรหาคุยกันได้ค่ะ เปิดราคาเท่าไหร่ และจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ อันนี้ให้เบิ่งพ่อคร่าวๆก่อนค่ะ เห็นงัวใหญ่ก็อยากถ่าย เห็นควายใหญ่ก็อยากถ่าย เห็นควายงามๆ เห็นงัวงามๆใหญ่ๆ ก็อยากถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ท้องห้าเดือน อิ่มบ่คือบ่กิน กินหญ้านะ ยังเช้าอยู่ ก็เลยยังบ่อยากกินหญ้าบ่ยังเช้าอยู่ อ่าหมุนให้ดูนี่ อ่าหมุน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  โอเค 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 สวัสดีจ้า เพิ่นน่ะ มีชื่อแล้วบ่ ตั้งชื่อให้แล้ว ยังมาเบิ่งบ่นะ
เออ
เพิ่นมาจากบ้านใด
ตุ้มหมอน
เพิ่นจะมาเบิ่งงัวแล้วซั่น มาเบิ่งงัวงามงัวใหญ่งัวสูง
เป็นได้ตุ้มหมอนใหญ่อีหลีบ่
มาเบิ่งดูใหญ่อยู่บ่
ย่านง่ายเลยข่อยว่า
มาเบิ่งอยู่บ่ใหญ่อยู่บ่ ใหญ่บ่ไทยมักงัวใหญ่หั่น
ข่อยว่าเป็นงวดเถอะข่อยมา ข่อยตุ้มหมอน
ไทยมักใหญ่มักสูงหั่น
แม่ไปยืนไกลให้ง่ายเนาะ
ใหญ่บ่
ได้อยู่
ใหญ่อยู่ว่าซั่น ผู้เพิ่นมักงัวใหญ่ ผู้เพิ่นเล่นงัวใหญ่ มักใหญ่ งามบ่
งามอยู่
นี่งามอยู่ว่าซั่นเออ ให้คนอัน เพิ่นอันเพิ่นเคยซื้องัวใหญ่นะมาเบิ่งเพิ่นว่างามอยู่ ใหญ่อยู่ว่าซั่น เนื้อมันก็นั่นเนาะ ผิวมัน แม่นบ่
หืม
เนื้อผิว ผิวดีบ่
อืม
ผิวดีอยู่บ่
ผิวดีอยู่
ผู้ดีโอ้ ผู้เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่าผิวดี เนื้องาม หุ่นสูง งามอยู่ว่าซั่น
เด้เฮียตรงมาเลยเสียงรถเฮียตรงเลย
ใสๆมาเบิ่งดู
ตรงมาพากแม่
โอ้ผู้ดี ผู้เพิ่นมาเบิ่งค่ะ โอ้หางสั่นติ
อืม
โอ้อันอย่างอื่นหาดีบ่ อย่างอื่นโอเคเลยบ่
อย่างอื่นดีอย่างอื่น
อย่างอื่นดีโอเค อันนี้ฟาดหางให้เบิ่งหน่อยดิ
แย่มากข่อยว่ามันไอ้งวดเถิกนะ
ว่างัวเถิกติ งัวใหญ่งัวสูงปานงัวเถิกติ ตัวเมีย ตัวเมียลูกแรกห้าเดือน มันยังในท้องหัน
ครับ
บ่ได้ว่า
ลืมเดี๋ยว ให้ปุ๊บไปขายเลย
อ๋อบรินัดงัวอะไรเงี้ย
เอา
เอามาดูใบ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 อันนะใบอันนั้นมีบ่ใบผสม
มีมีมี
เออเอาใบมา ลูกในท้องอะไร
ในท้อง
ในท้อง
เลดดากอน
เน็ตดากอน
อ่า
เน็ตดากอน ใส่ เพิ่งดู
เออเออ
เฮ้ย
งัวสาวได้โหย
งัวสาวได้ป่ะสัน นี่ในท้องนี่นะคะในในท้องนี่
เลดดากอน
ในท้อง ห้าเดือน
ราคา ราคา
ราคา
เจ็ดสิบปลายเลยนะ
ฮะ
เจ็ดหมื่นปลาย
เท่าไหร่ก็
แปดสิบแปดสิบ
เจ็ดหมื่นปลาย โอ้โหไม่พอมัน
แปดสิบปลาย
อ่า
ปลายเท่าไหร่
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
อ่า
ฮัลโหลคุณเบิ่งขนาดคุณดิแปดสิบห้า ท้องห้าเดือนแล้ว
แล้วทาง เจ้าเจ้า ของเจ้าเนี่ย ขายไปเลย ยังห้อยขาย
ให้ยืนให้ยืนให้ท่ายได้พอดีพอดี
เอาลงตลาดมันก็ขายจะโคมเนาะ
เบอร์โทรศูนย์อย่าง
เอาขึ้นมา
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
หกแปดสามสาม
หกแปดสามสาม
ห้างปุ๊ก
ลงตลาดไม่ได้ขาย
ห้างปุ๊กโทรมาได้ค่ะ
งัวงาม
ที่เบอร์นี้นะคะ ห้างปุ๊กที่เบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์
มันแม่นสูบยา เมียเห็นสูบยาดีกว่า
หรือมีอะไรได้หก ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หก
หนึ่งหกสอง
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกสอง
หกแปดสามสาม
หกแปดสามสาม
พร้อมเปิดราคาที่แปดสิบห้า
พร้อมเปิดราคาที่แปดสิบห้าว่าสัน
งัวสาวท้องแรก
สาวท้องแรกแล้วค่ะนี่
ขาย หมื่นปลาย
ท้องเลดดากอน
เลดดากอน
เจ็ดหมื่นปลายนะ
เลดดากอน
รู้ที่ได้อยู่นะ มาทำจากจึ้งคือ ของเจ้าแม่เดียวแม่เท่าไหร่
ผู้เดียวยืนให้ทายเลยผู้เดียวขนาด ของสายสิชอบกล้องเนาะหรือว่ามักคน
อืม
ชอบอยู่กับคนบ่
แม่คนนี้บอก
ชอบอยู่กับคน คนเอาคนเอาหญ้าเอาน้ำให้กินกะ มัก
แม่ลูกบอก
เบิ่งมักแยงมักคุยมักเว้ามักว่านี่แหละเนาะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ ตรงนี้อยู่ดอนทอยแล้วค่ะ
แม่ลูกครับ
ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ ที่ห้างปุ๊กค่ะ
เขาให้หก
ศูนย์แปดศูนย์
เออรถจะแรกข่อย
เขาให้หกสิบเอ็ดเลย
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง หกแปดสามสาม
หกแปดสามสาม ศูนย์แปดศูนย์ หกหนึ่งสอง
มันบ่แพง
หนึ่งหกสอง ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกสอง
ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกสอง
หกแปดสามสาม
หกแปดสามสาม เดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปนะคะ
ได้
ใต้คลิปนำ แล้วก็เอาไว้ในคลิปค่ะ
พร้อมเปิดราคาที่แปดหมื่นห้า
พร้อมเปิดราคาที่แปดหมื่นห้าพัน
ต่อรองได้
ต่อรองได้ค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ
ต้องให้เขา ซื้อขายกันเขาก็จะไม่ได้ขายเนาะซื้อมัน เขาประกันให้แล้วสอง
ส่วนคลิปนี้ก็
มันเบิดมันเบิด
ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า
มันย่านตีน
ขอบพระคุณมากนะคะ
นี่จะวัคซีนเดี๋ยวนั้นได้เข่ากัน
กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
มาของมอ
สวัสดีจ้า
กล้าเล่นมันกล้าเล่นของใหญ่เลย
เพราะมันมีใบมีอย่างได้การ
ใหญ่อยู่
ตัวนี้ตัวนี้ถือว่าใหญ่สำหรับงัวสาวนะ งัวสาว